เมื่อวันก่อนนะครับผมได้เช่าพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับที่สร้างพ.ศ. 2517 มาได้1องค์นะครับพระองค์นี้เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับเป็นพระที่พบเจอได้น้อยมากเลยนะครับสำหรับพระสมเด็จบางขุนพรหมที่สร้างพ.ศ. 2517 พิมพ์คะแนนนะครับโอเคนะครับเรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์คะแนนองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพผ่านการใช้มานะครับ แต่พิมพ์พระนี่ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยโดยเฉพาะซอกแขนถือว่าคมลึกจริงๆนะครับ เป็นพระที่สร้างจาก ผงเก่าผสมอยู่เยอะมากๆเลยนะครับวันหน้าผิวพระส่วนใหญ่จะออกเหลืองนะครับเห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับเป็นพระที่กดเครื่องมานะครับเห็นไหมครับ กล้องผมไม่ค่อยซูมเลยนะครับแต่จะพยายามให้เพื่อนๆดูนะครับ พระสมเด็จพิมพ์คะแนนบางขุนพรหมที่สร้างพ.ศ. 2517 องค์นี้ถือว่า พิจารณาง่ายมากโดยเฉพาะด้านหลังนะพิจารณาง่ายจริงๆนะครับ เห็นไหมครับดูง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมพยายามหาพระแท้ๆมาให้เพื่อนดูนะครับ เพื่อจะได้มาสะสมและบูชากันนะครับ เป็นพระที่ราคาเริ่มขยับเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์คะแนนที่สร้างพ.ศ. 2517 นะครับ โอเคนะครับเป็นพระที่ดูง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับ